สวัสดีครับพบกับช่องแอบเมียเช่าพระนะครับ EP นี้จะพามาชม เหรียญ รวยรับทรัพย์ของหลวงพ่อทองนะครับฝากพี่ๆน้าๆกดติดตามช่องผมหน่อยนะครับ นี่ฮะรุ่นรวยรับทรัพย์ หลวงพ่อทอง สุทธสีโล วัดบ้านไร่ด่านขุนทดนครราชสีมา หลวงพ่อทองสุทธสีโลอายุ72ปี หรือ6อายุ เขาเรียกอะไรนะ6รอบ6รอบอายุ72ปี เหรียญรูป หน้าคมๆหน้าเหมือนมากนะ ด้านหลังเป็น12นักษัตร แล้วก็ยันหลวงพ่อคูณ แล้วก็มีคำว่ารวยรับทรัพย์ เหรียญนี้เป็นเนื้อ อัลปาก้ารายการที่14ลงยาพื้นน้ำเงินขอบแดงลงยาจีวร เหรียญนี้จะสร้างอยู่699เหรียญนะครับ ถ้าเลขโค้ดเกินนี้ก็ไม่ใช่ละ หน้าคม จมูกร้อย เก็บยาวๆครับรุ่นนี้ หลวงพ่อทอง สุทธสีโล อายุ72ปี ฝั่งนี้ก็ข้างบนจะเป็นวัดบ้านไร่ อำเภอด่านขุนทด อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา ข้างบนหัวก็เป็นเลข9นะเลข9หันหน้าชนกัน ชมด้านหลังครับผม รวยรับทรัพย์ ตอกออ่างอัลปาก้า แล้วก็เลขนัมเบอร์ เดี๋ยวมาดูเหรียญต่อไป เหรียญนี้เป็นเนื้อทองทิพย์ รายการที่38ลงยาพื้นน้ำเงินขอบดำ เหรียญนี้ไม่ได้ลงยาด้านหลังนะ ตาเป็นเม็ด จมูกโด่งๆ จะพามาส่องเหรียญนี้เต็มๆเลย เหรียญนี้เป็นเนื้อทองทิพย์เหมือนกันนะฮะ รายการที่40 เป็นทองทิพย์ลงยา พื้นแดงขอบดำ เนี่ยพื้นแดงขอบดำลงยาจีวร นี่ลงยาด้านหลัง ถ้ามีลงยาด้านหลังจะสร้างอยู่จะมี72เหรียญ ถ้าเป็นลงยาแค่ด้านหน้าเฉยๆจะ สร้าง999เหรียญ หน้าคมกริบ คุยพื้น ไม่แน่ใจว่าเป็นปั๊มหรือว่าคุยด้วยมือ เหมือนจะคุยมือ นี่ปั๊ม คุยปั๊ม อ๋อ นี่ก็คุยปั๊ม เดี๋ยวนี้น่าจะคุยด้วยมือนะครับ ด้านหลังก็คุยพื้นด้วย นี่โค้ดทอทอ นัมเบอร์950 สร้าง 999 เหรียญ เหรียญลงยาด้านหลังมี 72 เหรียญ รวยรับทรัพย์ ลงยาด้านหลังก็สวยไปอีกแบบนะ เดี๋ยวมาดูปีนักษัตรกัน นี่ปีหนู ชวดฉลู เสือ เหรียญนี้น่าจะชัดสุดละเดี๋ยวดูอีกเหรียญหนึ่ง เหรียญลงยาด้านหลังจะดูง่ายกว่า หนู วัวเสือกระต่าย งูพญานาคงูใหญ่ งูเล็ก ไก่หมา ก็หมู ลงยาด้านหลังจะดูชัดกว่า ก็ EP นี้ก็ประมาณนี้นะครับ ฝากพี่ๆนะๆกดติดตาม ช่องผมหน่อยนะครับ เหรียญรุ่นนี้เก็บยาวๆ สองเหรียญนี้มีเจ้าของแล้วนะครับ